สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ไลฟ์สต็อกนะครับ ขอต้อนรับสู่คอร์สเทคนิคคัดเลือกหุ้นพื้นฐานแบบนำไปใช้ได้จริงนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ อี พี สอง แล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเราก็จะมาทำความรู้จักหุ้นเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่าพื้นฐานการลงทุนหุ้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับนอกจากหุ้นแล้วเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง แล้วก็เครื่องหมายต่างๆที่ตลาดเจอแจ้งไว้นะครับสำหรับหุ้นนั้นๆ เพื่อเราจะทำความรู้จักหุ้นให้มากขึ้นกันนะครับผมก็จะเล่าเรื่องก่อนว่าเวลาเราจะลงทุนหุ้นเนี่ยนะครับเราควรจะเปิดบัญชีประเภทอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ประเภทของนักลงทุนนะครับในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับมีใครเป็นอยู่ในประเภทนั้นบ้างนะครับ แล้วก็ ดัชนีสำคัญไม่ว่าจะเป็นเซ็ตห้าสิบนะครับหรือว่าเซ็ตร้อยคืออะไรนะครับผลิตภัณฑ์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น อี ที เอฟ นะครับ Warrant ดี ดับเบิลยู นะ ดี อาร์ นะครับแล้วก็ ดี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เครื่องหมายสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ ดี นะครับ เอ็กซ์ ดี เนี่ยคือการจ่ายปันผลนะครับ ดูซิว่าเราซื้อตอนไหนถึงจะได้เงินปันผลนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ แล้วก็เครื่องหมายในการเฝ้าระวังต่างๆนะครับวัฏจักรต่างๆของหุ้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับเรามาดูประเภทของบัญชีก่อนนะครับสำหรับนักลงทุนเนี่ยที่ตั้งใจจะเปิดพอร์ตหุ้นนะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราควรจะเปิดพอร์ตประเภทไหนดีนะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณทั้งสามประเภทหลักๆนะครับ อันแรกก็เรียกว่า cash balance นั่นเองนะครับ cash balance เนี่ยก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะ เพราะว่าต้องใส่เงินลงไปก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยคือมีเท่าไหร่ก็สามารถซื้อขายได้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถซื้อขายเกินเงินที่เราใส่ไปได้ อันนี้ก็จะค่อนข้างปลอดภัยป้องกันการคีย์ตัวเลขผิดพลาดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ศูนย์เพิ่มไปตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ วงเงินในการซื้อขายเนี่ยก็จะสูงขึ้นมากเกินไปนะครับ ถัดมาก็จะเป็น cash account นะครับ อันนี้คือเราสามารถซื้อหุ้นก่อนนะครับ แล้วเขาจะไปค่อยตัดบัญชีทีหลังนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องผูกบัญชีกับธนาคาร อันนี้ต้องระวังอย่างมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคีย์จำนวนผิดเนี่ยก็จะตัดเงินเยอะเกินไปนะครับ ถัดมานะครับก็คือว่า credit balance นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าบัญชี margin นะครับ อันนี้แหละก็ทำให้เราสามารถกู้เงินจากโบรกเกอร์เนี่ยเพื่อซื้อหุ้นได้มากขึ้นนะครับ คล้ายๆ นอกจากใช้เงินเราเองแล้วเนี่ยยังสามารถใช้เงินกู้นะครับในการซื้อหุ้นได้ อันนี้ต้องระวังอย่างมากนะครับ ถ้าเกิดว่าหุ้นเนี่ยราคาลงค่อนข้างแรงนะก็จะต้องถูก force sell หรือว่าถูกบังคับขายนะครับ อาจจะสร้างผลเสียหายให้แก่นักลงทุนเนี่ยได้ค่อนข้างมากนะครับ จากนั้นสรุปนิดนึงก็คือว่าสำหรับมือใหม่นะก็แนะนำบัญชี cash balance นั่นเองนะครับ ถัดมาคราวนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าในตลาดหุ้นเนี่ยเราต้องสู้รบปรบมือใครบ้างนะครับ ในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับก็จะมีนักลงทุนเนี่ยอยู่สี่ประเภทหลักๆนะครับ อันแรกเลยเนี่ยเขาเรียกว่านักลงทุนสถาบันในประเทศนะครับเรียกว่าสถาบันหรือเรียกว่ากองทุนนั่นเองนะครับ ก็กองทุนต่างๆเนี่ยที่ถือเงินของนักลงทุนเนี่ยเพื่อบริหารต่างๆ บริหารการลงทุนนะครับ บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ซื้อหุ้นด้วยตัวเองนะครับ เราก็ฝากกองทุนเนี่ยลงทุนให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนักลงทุนประเภทนี้ เขาก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับในการที่จะตัดสินใจในการลงทุนแทนเรานะครับ ถัดมานะครับก็จะมีเขาเรียกว่าบัญชีบริษัทหลักทรัพย์นะครับ บริษัทหลักทรัพย์เนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่า prop trade นั่นเองนะครับก็คือเป็นโบรกเกอร์เนี่ยนะครับก็จะเป็น market maker นะครับเก็งกำไรในการซื้อขายหุ้นนะครับ อันนี้ก็จะมีในการซื้อซื้อขายขายนะครับ ถัดมากลุ่มหนึ่งที่สำคัญมากเลยเขาเรียกว่ากลุ่มนักลงทุนต่างชาตินะครับเรียกว่าต่างชาตินั่นเองนะครับก็จะเป็นเม็ดเงินจากภายนอกที่เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับอันนี้เนี่ยค่อนข้างมีอิทธิพลกับตลาดหุ้นค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าต่างชาติเนี่ยก็เหมือนเป็นเม็ดเงินข้างนอกที่มาใส่ตลาดหุ้นไทยถ้าต่างชาติเนี่ยซื้อหุ้นก็เหมือนมีเงินข้างนอกเข้ามาเติมก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีความคึกคักและก็สามารถที่จะไต่ระดับขึ้นได้แต่เกิดต่างชาติขายเนี่ยก็จะราคาหุ้นก็จะค่อนข้างทยอยทยอยค่อยๆลงนะครับอันนี้ก็ต้องคอยติดตามการลงทุนของต่างชาติด้วยกลุ่มสุดท้ายก็เรานั่นเองนะครับก็คือนักลงทุนรายย่อยในประเทศหรือเรียกว่ารายย่อยนั่นเองนะฮะก็คือเราเราท่านๆที่ซื้อขายหุ้นนะหรือหรือลงทุนนั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูดัชนีสำคัญนะครับนอกจาก SET Index แล้วนะครับก็จะมีดัชนีสำคัญเนี่ยอีกสองตัวที่เราควรรู้จักนะครับอันนี้ก็จะมีการลงทุนในกองทุนด้วยก็คือเซ็ตห้าสิบแล้วก็เซ็ตร้อยนะครับต่างกันอย่างไรบ้างนะครับเซ็ตห้าสิบเนี่ยก็คือเป็นหุ้นที่มีขนาดใหญ่สภาพคล่องดีนะครับในการซื้อขายเนี่ยสูงสุดห้าสิบหลักทรัพย์นะครับหรือเรียกง่ายๆก็คือเป็นหุ้น blue chip ของประเทศไทยนั่นเองหุ้นที่มีขนาดใหญ่กิจการขนาดใหญ่นั่นเองนะครับในบางกองทุนเนี่ยเขาก็จะระบุไว้เลยว่าเขาลงทุนในเซ็ตห้าสิบก็จะได้พอเข้าใจว่าอ๋อเขาลงทุนในกิจการขนาดใหญ่ของประเทศนะนะครับแล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งก็คือว่าเซ็ตร้อยนะครับก็คือว่าหุ้นที่มีขนาดใหญ่หนึ่งร้อยอันดับแรกนะก็จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นจากเซ็ตห้าสิบนั่นเองนะครับก็เป็นหุ้นขนาดใหญ่สภาพคล่องสูงนะครับดังนั้นเนี่ยทั้งเซ็ตห้าสิบและเซ็ตร้อยเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงดัชนีในการคำนวณก็จะมีรายชื่อหุ้นเข้ารายชื่อหุ้นออกนะเพื่อจะรู้ว่าใครอยู่ในดัชนีตรงนี้บ้างนะครับดังนั้นเนี่ยกองทุนต่างๆที่ลงทุนในเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยเนี่ยก็ต้องมีการปรับพอร์ตหุ้นตามดัชนีตรงนี้ด้วยนะครับ คราวนี้มันส่วนสำคัญของเราแล้วนะครับก็คือว่าหุ้นสามัญนั่นเองนะครับหุ้นสามัญคืออะไรนะหุ้นสามัญเนี่ยก็คือการเป็นเจ้าของกิจการนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยการเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงนะครับที่มากกว่าเจ้าหนี้นะครับถ้าเกิดว่าสมมตินะครับในกรณีเลวร้ายนะฮะบริษัทเนี่ยเกิดมีเจ๊งขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยคนจะได้เงินคืนก่อนคือเจ้าหนี้นะครับหรือว่าคนที่ซื้อหุ้นกู้บริษัทนั้นนะครับส่วนคนซื้อหุ้นนะครับผู้ถือหุ้นเนี่ยก็จะได้เงินทีหลังนะดังนั้นเนี่ยการเป็นเจ้าของเนี่ยก็ได้เงินสิบหลังสุดนั่นเองนะครับดังนั้นในการที่เราเลือกลงทุนหุ้นหรือการซื้อหุ้นเนี่ยถือว่าเราเลือกเป็นเจ้าของกิจการส่วนหนึ่งของเขานั่นเองนะครับมันจะมีตัวอีกอันนึงที่นักลงทุนเนี่ยอาจจะเห็นแวบๆผ่านๆตานิดนึงนะเพียงแต่ว่าอยากให้ทำความรู้จักไว้เขาเรียกว่าตัวของ warrant นะครับ warrant เนี่ยหรือว่าในภาษาไทยเต็มๆชื่อว่าใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นสามัญนั่นเองนะครับหน้าตาของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆชื่อย่อหุ้นนะครับเพียงแต่ว่าจะมีตัวขีดแล้วก็ตัว W แล้วก็ตัวเลขต่อท้ายเพื่อให้รู้ว่าเป็น warrant เนี่ยซีรีส์เท่าไหร่หนึ่ง สอง สามนะครับดังนั้นเนี่ยหุ้นที่มี warrant แปลว่าเขามีใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่จะแปลงเป็นหุ้นแม่ได้ในอนาคตนะครับหรือหุ้นสามัญได้อนาคตแต่ต้องย้ำตอนนี้นิดนึงนะครับว่า warrant ไม่ใช่หุ้นสามัญนะครับมีวันหมดอายุนะฮะดังนั้นเนี่ย warrant เนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นการลงทุนถือยาวได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเก็งกำไรก็จะมีราคาขึ้นลงนะฮะตามราคาหุ้นแม่แต่ก็จะมีความเหวี่ยงหรือความผันผวนที่มากกว่านั่นเองนะครับ สามารถแปลงเป็นหุ้นแม่ได้นะครับโดยเขาก็จะมีราคาใช้สิทธิ์บอกอยู่ว่าถ้าเรามี warrant อยู่หนึ่งสิทธิ์นะครับสามารถแปลงเป็นหุ้นแม่โดยใช้เงินเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะทำให้หุ้นแม่เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นหุ้นใดๆก็ตามนะครับที่มี warrant เนี่ยนักลงทุนเนี่ยก็ควรจะตระหนักไว้นิดนึงว่าในอนาคตนะครับจะมีจำนวนหุ้นเยอะขึ้น พอมีจำนวนหุ้นเยอะขึ้นเสร็จแล้วเกิดอะไรตามมาก็คือว่าจะทำให้ตัวหารในการแบ่งกำไรของเราอะมากขึ้นตามนั่นเองก็จะมีส่งผลต่อปันผลที่เราจะได้น้อยลงนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยการที่มี warrant เนี่ยก็ให้เข้าใจไว้ว่าจำนวนหุ้นของบริษัทนั้นมีโอกาสที่จะมากขึ้นนั่นเองนะครับ warrant อย่าลืมนะครับมีวันหมดอายุนะครับไม่ใช่การลงทุนที่ถือยาวตลอดไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหมดอายุแล้วแล้วเราไม่ใช้สิทธิ์ warrant ต่างๆที่เราถือไว้จะเหลือเป็นศูนย์นั่นเองนะครับสำหรับนักลงทุนมือใหม่นะครับก็อาจจะยังหลีกเลี่ยงตัวนี้ไปก่อนนะครับเราลงทุนหุ้นสามัญเนี่ยก็จะปลอดภัยกว่าเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของกิจการนั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างเช่นหุ้นนะฮะ บี ที เอส นะครับถ้าเป็นหุ้น บี ที เอส เฉยๆเนี่ยเราก็จะคุ้นๆนะฮะก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับ บี ที เอส Group Holding นั่นเองนะครับแต่ บี ที เอส เนี่ยก็จะมีตัวของ Warrant ด้วยนะครับก็คือใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่จะแปลงเป็นหุ้น บี ที เอส ในอนาคตนะครับก็ บี ที เอส ขีด ดับเบิลยู แล้วก็ แปด ก็จะเป็น Warrant ซีรีส์ที่ แปด แล้วนะก็จะออกเป็นซีรีส์ไปเรื่อยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เขาออกเป็นซีรีส์ที่ แปด แล้วนะครับแต่ว่า บี ที เอส เนี่ยก็จะมีการเพิ่มทุนเข้ามาเรื่อยๆในอนาคตนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยราคาก็จะมีการขึ้นมีการลงนะครับถ้าราคาใช้สิทธิ์นะครับไม่คุ้มค่านักลงทุนอาจจะไม่ใช้สิทธิ์ก็ได้นะครับและถ้าเกิดเราถือจนหมดอายุนะครับก็จะเหลือเป็นศูนย์นั่นเองนักลงทุนมือใหม่ต้องระวังในส่วนนี้นะครับ คราวนี้นอกจากหุ้นสามัญแล้วนะครับเราสามารถลงทุนอะไรได้อีกนะครับก็จะมีตัว อี ที เอฟ นะครับก็คล้ายๆเป็นกองทุนแต่สามารถซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับตัวหลักๆก็จะเป็นเช่น ที เด็กซ์ นั่นเองนะครับ ที เด็กซ์ เนี่ยก็จะเป็นกองทุนที่ลงทุนในเซ็ตห้าสิบแต่ในสมัยนี้ก็จะมีกองทุนอื่นๆเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยสามารถมีโอกาสในการลงทุนในสิ่งต่างๆได้นะครับก็ความแตกต่างระหว่าง อี ที เอฟ กับการลงทุนกองทุนเนี่ย จะต่างกันตรงที่ว่า อี ที เอฟ เนี่ยสามารถซื้อขายได้ในทันทีนะครับรู้ราคาซื้อขายเลยนะครับว่าเราสามารถซื้อขายราคาเท่าไหร่ แต่กองทุนเนี่ยนะครับเราก็ต้องรอจนสิ้นวันนะครับถึงจะรู้ว่าเราซื้อขายได้ราคาเท่าไหร่นะครับก็ อี ที เอฟ เนี่ยก็จะมีความคล้ายๆหุ้นแต่เป็นกองทุนนั่นเองนะครับ ถัดมาก็ดูตัว ดี ดับเบิลยู อันนี้เนี่ยก็คล้ายๆเป็น warrant ถ้าถ้าเรียกง่ายๆภาษาบ้านเรียกว่าเป็น warrant เทียมนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นตราสารที่เราสามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลงนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยให้ลงทุนเนี่ยมือใหม่ได้ทำความรู้จักไว้ก่อนเผื่อในอนาคตเนี่ยจะมีความมีความเข้าใจหุ้นมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะเป็นโอกาสหนึ่งในการลงทุนนั่นเองนะครับขาขึ้นเราซื้อไว้หุ้นขึ้นเราได้กำไร ขาลงเราซื้อไว้หุ้นลงเราก็ได้กำไรเช่นเดียวกัน แต่ในกรณีที่เราผิดทางนะครับ ก็สามารถขาดทุนได้เช่นเดียวกันนะครับ ดี ดับเบิลยู เนี่ยก็จะมีอัตราทด อัตราทดก็แปลว่ามันจะมีความเหวี่ยงหรือการวิ่งเนี่ยที่มากกว่าหุ้นสามัญทั่วไปนะครับ และที่สำคัญเลยก็จะมีวันหมดอายุด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ time decay ด้วยก็คือหมายความว่าราคาของ ดี ดับเบิลยู เนี่ยจะลดลงเรื่อยๆ ตามอายุที่ใกล้หมดนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังส่วนนี้นะครับ ดังนั้นอันนี้ก็ทำความรู้จักไว้ก่อนนะ ไว้เราชำนาญการลงทุนหุ้นเมื่อไหร่เนี่ยถึงค่อยไปเริ่มลงทุนตัว ดี ดับเบิลยู นั่นเองนะครับ คราวนี้จะมีอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งเพิ่มมาใหม่นะครับในเร็วๆนี้เลยเขาเรียกว่า ดี อาร์ นะครับ อันนี้เนี่ยคือตราสารนะครับแสดงสิทธิ์ในการลงทุนหลักทรัพย์ต่างประเทศทำให้นักลงทุนไทยสามารถลงทุนหุ้นต่างประเทศได้ โดยผ่านตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทย สามารถซื้อขายเป็นเงินบาทได้ มีการอ้างอิงถึงตลาดหลักทรัพย์หุ้นเมืองนอกนะครับ ก็จะมีหุ้นฝั่งฝั่งเอเชียกับฝั่งอเมริกานะครับที่หลักๆที่เราจะมีกันนะครับ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องการเอาเงินไปต่างประเทศ ไม่ต้องกังวลเรื่องภาษีต่างๆ ค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับ สามารถซื้อเป็นเงินบาท และยังได้รับสิทธิ์ปันผลด้วยเช่นเดียวกับการลงทุนหุ้นต่างประเทศนั่นเองนะครับ ดังนั้นหุ้นต่างประเทศเนี่ยได้อะไรก็เราก็จะได้สิทธิ์ตามนั้นด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ดี อาร์ เนี่ยจะเป็นทางผู้ออกนะครับ เช่นของทาง Krungthai นั่นเองนะครับ ก็จะมีออก ดี อาร์ ต่างๆนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ นี่ขอยกตัวอย่างบางตัวอย่างของ ดี อาร์ นะครับ เราอาจจะเคยได้ยินหุ้นของ Uniqlo นะครับที่ขายเสื้อผ้าต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยแต่เป็นหุ้นต่างประเทศนะครับ เราไม่สามารถซื้อได้นะครับ ถ้าจะซื้อเนี่ยก็ต้องเปิดพอร์ตต่างประเทศโอนเงินไปนะครับ แล้วก็แปลงเงินเป็นสกุล local นะครับ แล้วถึงจะสามารถซื้อได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยทาง ดี อาร์ นะครับเขาก็เปิดโอกาสให้ นักลงทุนไทยเนี่ยสามารถซื้อได้นะครับ โดยการที่จะซื้อในตลาดทรัพย์เลยนะ ชื่อย่อก็ Uniqlo แปดสิบ แปดสิบ เนี่ยก็คือจากธนาคารของ Krungthai นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีหลากหลายตัวมากกว่านี้ นักลงทุนเนี่ยสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากตลาดหลักทรัพย์ และในอนาคตเนี่ย ดี อาร์ เนี่ยก็จะมีการออกหุ้นใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้นะครับ คราวนี้มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า ดี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ก็จะมีตัว X ต่อท้ายนะครับ ดี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ X เนี่ยก็แปลมาจากว่า Extra Small นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการลงทุนหุ้นต่างประเทศ เช่นฝั่งอเมริกานั่นเอง ซึ่งเวลาเปิดปิดเนี่ยจะไม่เหมือนกับตลาดทรัพย์บ้านเรานะครับ บ้านเราก็จะเปิดตอนกลางวันใช่ไหมครับ ส่วนอเมริกาเนี่ยก็จะทำการเปิดตอนกลางคืน ซึ่งตลาดเราก็ปิดไปแล้วนะครับ แต่ก็จะมี อีกตลาดหนึ่งที่เราสามารถซื้อขายได้ก็คือ ดี อาร์ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ หุ้นที่ดังๆหน่อยนะครับ ก็คือ Berkshire Hathaway ของ ปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของหุ้นเขาได้นะครับ ก็เป็นโอกาสที่นักลงทุนไทยสามารถซื้อได้แล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราจะไปซื้อหุ้น ปู่บัฟเฟตจริงๆหนึ่งเนี่ยหนึ่งหุ้นเนี่ยราคาแพงมากนะครับแต่ ดี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยก็ทำให้เราสามารถซื้อในเงินบาทเนี่ยโดยใช้เงินไม่เท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับสามารถซื้อขายในเวลาตอนกลางคืนได้ตามที่ตลาดอเมริกาเปิดนะครับอันนี้ก็เป็นพันหนึ่งของทางกรุงไทยนะถือว่าดีดีมากๆเลยนะครับที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถลงทุนหุ้นต่างประเทศได้ดังนั้นเนี่ยในการลงทุนหุ้นเนี่ยนอกจากเราจะเลือกลงทุนบริษัทในไทยแล้วนะครับเรายังสามารถเลือกลงทุนบริษัทเนี่ยต่างประเทศได้ด้วยนะครับในการที่กระจายความเสี่ยงของเรานั่นเองนะครับคราวนี้เรามาดูเครื่องหมายสำคัญนะครับในการลงทุนที่เราควรต้องรู้นะครับก็คือเครื่องหมายแรกที่เราจะรู้จักกันก็คือเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นั่นเองนะครับ เอ็กซ์ ดี เนี่ยย่อมาจากว่า Exclude Dividend นะครับเวลาลงทุนหุ้นเนี่ยผลตอบแทนที่เราจะได้ก็คือเงินปันผลนั่นเองนะครับเราก็เริ่มอยากรู้แล้วว่าเออเราซื้อตอนไหนเนี่ยถึงจะได้เงินปันผลนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีวันกำหนดว่าวัน เอ็กซ์ ดี เนี่ยแหละเป็นวันกำหนดว่าใครจะได้ปันผลหรือไม่ได้ปันผลนั่นเองนะครับ เอ็กซ์ ดี เนี่ยย่อมาจากคำว่า Exclude Dividend นะครับดังนั้นเนี่ยผู้ที่ซื้อนะครับหลังณวันที่ขึ้น เอ็กซ์ ดี เนี่ยจะไม่ได้เงินปันผลนะครับ เล่าให้ง่ายก่อนก็คือว่าสมมติแล้วกันนะครับว่าวันปันผลเนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับของทุกปีแล้วกันนะครับในล็อตนี้แล้วกัน ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับถ้าเราซื้อวันที่ ยี่สิบสี่นะครับแล้วถือข้ามมาวันที่ ยี่สิบห้า เราจะยังได้เงินปันผล แม้วันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยเปิดตลาดมาเราจะขายหุ้นเลยก็ตามนะครับขอให้เราถือข้ามมานะครับจากวันที่สี่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมมาเป็นวันที่ ยี่สิบห้า เราจะยังได้เงินปันผล แต่ถ้าเราซื้อเช้าวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเราจะไม่ได้เงินปันผลนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูปฏิทินดีๆนะครับข้อควรระวังของนักลงทุนมือใหม่เลยก็คือว่าวันที่เขาขึ้น เอ็กซ์ ดี ดูนิดนึงว่ามันเป็นวันจันทร์หรือวันศุกร์อะไรครับเพื่อเราจะได้วางแผนถูกเพราะว่าเราจะมีวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยวันที่ ยี่สิบห้า ถ้าเกิดเป็นวันจันทร์เนี่ยนะครับเราก็ต้องซื้อตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วนะครับก็ต้องย้อนเวลากลับไปนิดนึงนะครับแต่พอเราได้ เอ็กซ์ ดี เสร็จแล้วนะครับเราจะยังไม่ได้ปันผลทันทีนะครับก็ต้องผ่านที่ประชุมผู้ถือหุ้นว่าอนุมัติปันผลไหมนะครับและปันผลที่เราได้รับนั้นนะครับจะเสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สามารถเป็น Final Tax ได้คือว่าสามารถเอามายื่นรวมหรือไม่ยื่นรวมภาษีบุคคลก็ได้นะครับ ในการปันผลเนี่ยสามารถเป็นผลได้ทั้งหุ้นแล้วก็เงินก็ได้แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะปันผลเป็นเงินนะครับและถ้าเกิดว่าปีไหนนะบริษัทมีกำไรค่อนข้างเยอะก็จะจ่ายปันผลพิเศษนะครับเป็น เอ็กซ์ตร้า มาให้กับนักลงทุนก็ได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่านักลงทุนระยะยาวเนี่ยก็จะค่อนข้างหวังสองตัวเงินปันผลนะครับตรงส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับในวันขึ้นเครื่องหมายนะครับเขาก็จะบอกว่าขึ้นเครื่องหมายวันไหนนะครับก็คืออย่างในตัวอย่างก็วันที่หกมีนาคมปีหกเจ็ดนะครับแล้วเขาก็จะบอกว่าอ่าโอเคนะครับว่าจะจ่ายเงินช่วงไหนหลังจากขึ้นเครื่องหมายแล้วนะอีกสักพักหนึ่งนะครับเขาก็จะจ่ายเงินนะครับก็จะโอนเข้าบัญชีให้กับนักลงทุนนั่นเองเราก็สามารถที่จะทำเรื่องนะครับไว้นะครับแล้วเขาก็จะโอนบัญชีให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำเรื่องไม่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับเขาก็จะ ส่งเป็นเช็คมาให้นะครับ คราวนี้อีกสิทธิ์หนึ่งที่นักลงทุนจะได้นะครับก็คือ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับก็คือการเข้าร่วมประชุมต่างๆนะครับหรือว่าประชุมสามัญประจำปีหรือว่า เอ จี เอ็ม นะครับหลักการของเราก็คล้ายๆกับ เอ็กซ์ ดี นะครับเราก็จะมีวันนะที่กำหนดว่า เอ็กซ์ เอ็ม คือวันไหนนะครับ ถ้าเราซื้อก่อน เอ็กซ์ เอ็ม นะครับก็จะมีสิทธิ์ในการเข้าประชุม นะครับสามารถที่จะไปสอบถามข้อมูลต่างๆนะหรือว่าลงมติวาระต่างๆได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกสิทธิ์หนึ่งที่นักลงทุนเนี่ย จะได้นะครับดังนั้นเนี่ยหลักการก็คล้ายๆกับทางของ เอ็กซ์ ดี เลยนะครับ คราวนี้นอกจากเครื่องหมาย X เนี่ยนอกจาก เอ็กซ์ ดี แล้ว เอ็กซ์ เอ็ม แล้วเนี่ยก็จะมี X ต่างๆนะครับ เอ็กซ์ อาร์ ก็คือการได้สิทธิ์ต่างๆส่วน เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยก็จะเป็นสิทธิ์ในการซื้อหุ้นเพิ่มทุนต่างๆนะครับจริงๆก็มีอีกมากมายนะฮะ เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ เอ นะครับอันนี้ก็ก็จะเป็นสิทธิ์ต่างๆดังนั้นเนี่ยนักศึกษานักลงทุนควรต้องรู้นะครับว่า เรามีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับคราวนี้มาดูเครื่องหมายข้อควรระวังดีกว่านะว่าในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับเขามีเครื่องหมายเนี่ยข้อควรระวังอะไรบ้างนะครับตัวแรกก็คือตัว H นะครับเวลาเราเปิดตลาดทรัพย์เปิดหุ้นดูนะครับมันก็จะมีตัว H ต่อท้ายวงเล็บต่อท้ายนะครับ H เนี่ยก็คือเป็นการระงับการซื้อขายชั่วคราวเนื่องจากว่ามีข่าวมากระทบกับพื้นฐานกิจการนะครับอันนี้ก็จะพอพอระงับชั่วคราวเสร็จปุ๊บพอเปิดตลาดช่วงบ่ายเสร็จปุ๊บก็จะซื้อขายได้นะก็จะรับหนึ่งช่วงการซื้อขายนะครับ ถัดมาตัวสำคัญมากอันนี้เขาเรียกว่า เอส พี นะครับถ้าหุ้นตัวไหนเนี่ยเขาขึ้นว่า เอส พี นะฮะนักลงทุนเนี่ยควรต้องระวังเพราะว่า เอส พี เนี่ยจะไม่สามารถซื้อขายได้จนกว่าจะปลดเครื่องหมายนี้ สาเหตุของการ เอส พี เช่นอะไรบ้างเช่นงบการเงินไม่ดีนะครับผู้สอบบัญชีไม่รับรองตัวงบการเงินนะครับบริษัทมีพื้นฐานบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปหนักพอสมควรเหมือนกันนะครับมีเรื่องของการไม่จ่ายเงินหุ้นกู้อะไรต่างๆพวกนี้นะครับหรือมีพื้นฐานอะไรที่เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับก็จะขึ้น เอส พี ไว้พอขึ้น เอส พี เสร็จปุ๊บนักลงทุนไม่สามารถที่จะซื้อขายหุ้นตัวนั้นได้นะครับรอจนกระทั่งปลด เอส พี ซึ่งใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเครื่องหมายเตือนต่างๆนะเป็นเครื่องหมาย C นะก็คือเตือนว่าหุ้นตัวนี้มีประเด็นอะไรที่ต้องระวังบ้างนะครับ เอ็น พี นะครับก็คือว่าบริษัทจดทะเบียนเนี่ยต้องรายงานข้อมูลบางอย่าง เอ็น ซี ก็แปลว่าต้องอได้รับรายงานแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากสำคัญเลยคือตัว เอส พี เนี่ยแหละครับทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่สามารถซื้อขายหุ้นได้ถึงเราจะอยากขายหุ้นนะเราก็ไม่สามารถขายได้นะครับก็ต้องระวังเครื่องหมายต่างๆพวกนี้นะครับเราก็จะรู้แล้วนะครับว่าการลงทุนหุ้นเนี่ยพื้นฐานหุ้นเนี่ยมีอะไรนะครับหุ้นที่ประกอบในตลาดหลักทรัพย์มีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อย ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่อยู่ในตลาดหุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นสามัญเองก็ตามนะครับ Warrant นะครับตัว ดี ดับเบิลยู และแม้กระทั่ง ดี อาร์ ที่เราสามารถซื้อหุ้นในต่างประเทศได้นะครับแล้วก็เครื่องหมายสำคัญต่างๆนะครับเช่น เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ เอ็ม ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากได้สิทธิ์ในการรับปันผลหรือสิทธิ์ในการประชุมนะครับก็ต้องซื้อให้ทันตัวเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ แล้วก็เครื่องหมายสำคัญในการระวังนะครับหุ้นต่างๆ ดังนั้นเนี่ยการที่เราเลือกหุ้นดีเนี่ยก็ช่วยเราป้องกันจากเครื่องหมายต่างๆตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานในการลงทุนหุ้นนะครับ ก็ยังไม่จบนะครับในการลงทุนหุ้นก็ยังมีพื้นฐานเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ถัดๆไปนะครับ